ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ของอาจารย์สมยศเนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์มันก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มนะครับเนาะเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ครับเมื่อวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยเฮาออก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่นะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์สมยศนะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง เด่นบน สองสามสองสี่ เลขบอลายหางพี่น้องล่างเด่นหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ครับออกเก้าสี่ นะครับเลขเพิ่นบอลายหางพี่น้อง ครับเดี๋ยวมือนี้พ่อเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับอาจารย์สมยศเนาะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ จะจอดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันที่สิบหกกันยายน ครับ ครับรัฐบาลไทยอสมยศเนาะพี่น้องเนาะ บนก่อนพี่น้อง บน วิ่ง ห้าตัวเดียวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้ออาจารย์มันจับคู่ให้บน ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์นะครับ ครับเลขสามตัวน้ำเด้อพี่น้อง สี่ห้าสาม สี่ สี่ห้าศูนย์นะครับ ครับอาจารย์เน้นที่ห้าสาม ครับ เน้นหาสามพี่น้อง ครับ ครับมาเบิงล่างพี่น้อง ล่างวิ่ง ล่างวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหกสามหางพี่น้องบอลายนะครับเนาะ ครับอาจารย์เน้นที่เก้าเจ็ดตัวเดียวเขียนเขียนพี่น้อง นะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมพี่น้องมักสอบแต่ในห้องจะลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องอ่ะป่านนี้ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยอาจารย์สมยศเนาะครับเนาะ ครับบนวิ่งห้าตัวเดียวพี่น้อง ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์เน้นห้าสาม ครับตัวที่ผมเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณาเอามึงได้พี่น้องเด้อห้าสอง ห้าศูนย์เพราะว่าการเลขบอลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวกับสี่ห้าสาม สี่ห้าศูนย์นะครับ ครับส่วนตัวเน้นก็ตามนี้พี่น้อง และที่สำคัญอย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนล่างวิ่งเก้าตัวเดียวเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหกเน้นเก้าเจ็ดนะพี่น้อง เอาคอยปังปังคอยเข่านะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลข แนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆพี่น้องจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายนี้พ่อแต้มขออวยพรใน เอฟ ซี เด้อครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม